สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ มกราคม หกเก้านะครับ ก็มาส่งสินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับสองแถวขาอิสระจานคู่ลูกปืนใบขี้เมานะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สินค้าเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ลูกค้าก็อยู่ที่อำเภอสอยดาวนะครับอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรีนะครับจันทจันจันทบุรีนะครับ ผมเนี่ยครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเมื่อวานนี้นะครับนี่ครับ วันนี้ก็ส่งให้ลูกค้านะครับ สองแถวขาอิสระจานคู่ลูกปืนใบขี้เมารถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ตั้งแต่รถไถญี่ปุ่นเล็กนะครับ จนถึงรถไถ อ่านั่งขับอ่าห้าสิบแรงนะครับได้นะครับ รุ่นนี้ก็หน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับนี่ครับหนึ่งเมตรยี่สิบ นะครับ ระหว่างห่างของขาตั้งมาหกสิบห้าเซนนะครับนี่ ด้านล่างตั้งหกสิบห้าเซนนะครับ หกสิบห้าเซน จานใบขี้เมานี้เป็น ขนาดสิบหกนิ้วนะครับสิบหกนิ้วนะครับลูกปืนนะครับลูกปืนนะครับ ขาอิสระนี่ก็จะมีโชคอยู่ด้านหน้านะครับตัวนี้ ขานี่ เวลาหยอดเอ่อพื้นเจอพื้นดินที่ไม่เรียบนะครับขานี้ก็จะขยับขึ้นขยับลงได้นะครับตาม พื้นดินพื้นผิวดินนะครับ ตามทางนะครับ ตัวจานหยอดนี้จะแถมให้ให้ลูกค้าสามชุดนะครับ สามชุดให้ลูกค้านะครับก็จะมี ตัวสามหุนนะครับ สามหุนนะครับนี่สามหุน แล้วก็อันตัวนี้สี่หุนนะครับตัวนี้สามหุนอันนี้ตัวนี้สี่หุนนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสามหุนครึ่งนะครับ แถมไปสามชุดนะครับ ในทางนี้จะเป็นสามหุนครึ่งนะครับ สามหุนครึ่ง ถังปุ๋ยนี่ก็เป็นถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับสแตนเลสใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับสแตนเลสนะครับ มีลิ้นปิดเปิดนะครับอันนี้ปิดลิ้นปิดปิดไว้นะครับ ถ้าจะดึงออกก็ดึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ แก้ขันตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ดึงลิ้นออกนะครับ ได้นะครับอันนี้ขันไว้แน่นนะครับ เลยไม่ได้ดึงออกนะครับ หนึ่งกงจักรด้านหลังนะครับตัวนี้ ขากบก็เป็นขากบคู่นะครับ นะครับตัวนี้ นะครับกบคู่ข้าวโพดลงตรงนี้นะครับ ปุ๋ยตรงนี้นะครับนะครับ หมดลมแรงครับวันนี้ นี่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ ทางร้านก็มีจะมีตั้งแต่สองแถวนะครับ นั่งขับมีสองแถวขาธรรมดาขาอิสระสามแถวขาธรรมดาขาอิสระสี่แถว ขาธรรมดาขาอิสระนะครับ ของนั่งขับมีทุกรุ่นนะครับ เครื่องหยอดข้าวก็มีนะครับ เดินตามนั่งขับมีทุกรุ่นนะครับ จัดส่งทั่วไทยได้เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยู่ไกลก็ส่งทางไปรษณีย์แบบนี้นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ ส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับเฟซเฟซบุ๊กยูทูบนะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ